ให้สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวนึ่งใหม่ อย่าได้เพแตกม้างคือน้ำถืกข้าวเหนียวอ่า
เรื่องนาง
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับผมก้องหล้าชื่ออะไรวะก้องหล้ายังเป็น โปรดักชั่น โปรดักชั่นนะครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกคนมื้อนี้ผม มีแนวสิมาถามอ่าผู้บ่าวนื่งข้าวเฮาที่ว่าเฮาจาก ห่างหายกันไปโดนเติบประมาณสี่ ห้า หก เจ็ดปีเนาะ
ไกลเลย
อ่าวันนี้เขาก็สิมาแบบว่า มาถามไปก่อนเลย เอาผู้ เอาผู้เด็กหน่อยกว่าเนาะอ่าเอาผู้เด็กหน่อยกว่าก็สิเอาบ่าวสอนเนาะบ่าวสอน ว่าอย่างไรเนาะ <laughs> บ่หาเลยว่ะ อันนี้บ่าวสอนว่าจังไดเนาะ
หยังเนาะ
เอ้าอย่างนั้นเอาเถอะ
เป็นจังไดเดี๋ยวนี้น่ะ
ครับ
เหตุการณ์บ้านเมืองเฮาเป็นจังได การชุมนุม
ชุมนุม
เออ
คือเก่าสิ
คือเก่าแหล้วชุมนุม
มักลงเมืองใด
ฮะ
มักลงเมืองใด
ลง
พริกบ่
โอ้
<laughs> ลงพริกบ่
หอนาฬิกาเลย
อ๋อนี่กะอ๋อ อ่าเจ้าเป็นมักเล่นอิหยังวะ
เป็น Google
อ๋อ Google
โอ้ยเลย
เล่น Google หยังน้อว่าแต่ <laughs> โอ้จะเล่นเกมแล้วแล้วเจ้าเข้า Google แม่นบ่โอ้ยเบิ่งลุงหั้นแน่เนาะ อ่ะอันนี้ผู้อาวุโสกูได้ครับผม
มันลงลงไปตอนกา
เขากินข้าวอิ่มแล้วเขามีแฮงเหรอ อ่าว่าจังไดครับผม
เอาว่าจังไดเนาะ
อ่าเป็นจังไดเหตุการณ์บ้านเมืองเดี๋ยวนี้
โอ้เหตุการณ์เมืองกับวุ่นวายคือเก่าเนาะเดี๋ยวนี้ก็ได้
เป็นจังได คือว่าวุ่นวาย
เอ้าวุ่นวายตัวเนาะมันโรคโควิดอีตัวก็ยาก้แน่ตัวเฮ็ดได้ซั่น
โอ จังซั่นเนาะ นี่แหละนะครับผู้ใหญ่เพิ่นมีเหตุผลแนวนี้นะครับจื่อไว้จื่อไว้ผู้ใหญ่
โอ้เขาชุมนุมบอกกะ
เออการชุมนุมเด้เป็นจังได
เออการชุมนุมก็มีหลายคือเก่าเนาะ
มักลงไส
ลงเฮานาฬิกาครับ
หอนาฬิกาคนหลายแท้
ทุกคนหลายเลยผมมักกระเดือนเลยครับ
อ๋อ จะมักอยู่ในไสในหอนาฬิกา
ฮะ มา
<laughs>
เมื่อที่ผมเศร้าคือสกาครับ
อ๋อสกา จะซื้อเอาบ่สกา
สื่อเนาะ
ไม่เลยจักบาท
เบิดไปหลายเพจอยู่เลยก็จะได้ก็ได้
<coughs> เว้าถึงอาชีพเราดูมื้อนี้
อาชีพเขาก็หนึ่งข้าวเหนียวคือเก่าเนาะ
ทุกมื้อทุกเว็น
ทุกมื้อตะเว้นก็หนึ่งข้าวเหนียวเนาะ
พักแล้วบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้พักเลยงานแล้วตอนนี้
บ่ได้พักเนาะ
แม่น
บ่มื้อน่ะได้พักอยู่บ่
เอามื้อนี้บ่ได้พักแล้วเนาะ
อ๋อ <laughs> อาบ่สอนเป็นจังได
อืม
เดี๋ยวนี้เหตุการณ์บ้านเมืองของเจ้า
มันเงินตัวใด
ฮะ ทั้งบ้านทั้งเมืองจะเป็นจังได
ไล่เขายิงหัวกันตลอด
จังไดจังได
วุ่นวายเลยไปทางบ้านทางเมือง
ทั้งบ้านทั้งเมืองเป็นจังไดเว้าให้พี่น้องฟังดู
ปล่อยไปลงยิงหัวคนตลอดนะดิ
มักลงหอนาฬิกานะเขาเจ้าอยู่บ่
ของฮอนการเล่นนำกันเลยนะ
<laughs> อันนี้เลยเนาะครับผม
หอนาฬิกากับหอดูดาวเนี่ย
<coughs>
เนี่ยก็เปิดได้
คันว่าเรื่องคันว่าเรื่องเฮ็ดงานแล้วอืมคันว่าเฮารู้โตแล้วว่าเฮาทุกข์ยากร้ายปากกำกินมันบ่ <laughs> บ่แม่นนะครับผมถึงว่าเฮาสิทุกข์ยากแต่เฮาก็มีความพยายามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอ่าเนาะครับผมทุกคนแหละเนาะครับที่มีความพยายามอ่าเฮาก็สิพามาเบิ่งอ่ามุมทางพี่เนาะว่ามีผู้ใดอ่ามาเบิ่งนำกันนะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เตะเตะแรงนั้น
อันนี้ก็สิเป็นแบบอ่าผู้บ่าว
เรากินแมวเรากินแมว
ผู้บ่าวร้อนเนาะ อ่าผู้บ่าวกินแมวน้อยแมวน้อยออกใหม่ๆว่าหั่นน่ะเนาะเซ็ตเนาะหั่นน่ะลาบเทาเพิ่นก้อยกินนะก้อยแมวนะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นแบบข้าวเพิ่นเซอะเนาะแบบคนมาร่วมกันซุมนุมกันนี่เขาจะบอกให้ลุงลุงออกไปลุงลุงออกไปเขามาซุมนุมกันเห็นบ่สี่จุดห้าจุดนี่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 ลุงเราก็อยู่นี่เนาะเราบ่ออกไปไสได้ติดอ่างเด้เราติดอ่างเราบ่ออกเด้เออเราบ่ออกเราก็วนเวียนอยู่นี่แหละนี่นี่นี่ลูกน้องเราเด้นี่เราบ่ออกเนาะลูกน้องเราเออฮะอันนี้ก็เป็นเพิ่นมาใหม่เนาะเป็นจังไดเนาะเป็นจังไดเนาะเป็นจังไดเนาะคิดฮอดลูกฮอดเมียอยู่ <laughs> อ่าเนาะครับผมมื้อนี้ก็แบบนี้แหละเนาะครับผมเหตุการณ์บ้านเมืองที่ว่ามันเหตุการณ์บ้านเมืองเหตุการณ์ที่เฮาอยู่นี่แต่ละมื้อแต่ละเว้นนะเบิดตอนนี้เฮาก็สิพากันเข้าไปอยู่ในนะครับไปเบิ่งบรรยากาศทางในเพิ่นมาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วเนาะเปิดเปิดเปิดโอ้ยข้างในมีไผนี่อ่ามาพี่เนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยจะสต็อปไปแล้วบ่
บ่
ตบไปอะไรบ่อ่าเนาะครับพ่อแม่พี่น้องอ่าสู่ผู้สู่คนเนาะมื้อนี้เฮาก็มาพบพ้อกับผู้บ่าวหน้าใสไก่สิวอ่าคนหนึ่งเพิ่นรีวิวครีมหลายโตนะครับผมมื้อนี้เฮาก็ได้มาพบพ้อของเพิ่นแล้วเพราะว่าไอ้จิมมี่เราเป็นอ่านักร้อง
ดารา นายแบบนายแบบ
นักร้องนายแบบเรามีอาชีพหลายเนาะเราสอนเงา <laughs>
เพลงเพลงอย่างก็เพลงล่าสุดเพลงล่าสุด
ทักแชทอิหยังก่อนนะเพลงอะนะ
อยากกลับไปหาเขา
<laughs> บ่แม่นแล้วเจ้านี่อ่าเนาะครับอันนั้นก็เป็นผู้สาวอันนี้เพิ่นก็จอบแชทอยู่เนาะอยากกลับไปหาเขาแต่เขาบ่หวนคืนมา
โอ้ยอย่ามาถ่ายก่อนนะขอยิงนาตั้ม
อันอันว่าความฮักนี้ก็เหมือน ขี้บ่ทันกดลง <laughs> อ่าเนาะครับผมเหตุการณ์บ้านเมืองเดี๋ยวนี้ก็เป็นแนวนี้แหละครับ การชุมนุมเราก็บ่อยากออกก็แบบนี้ลุงเราก็บ่อยากออกเดี๋ยวนี้นะเออผมอยากผากไปฮอดเนาะออกซะช่วงนี้ออกซะเงินคำกำแก้วบ่ค่อยแบบดี
ลุงไหนลุงปะ
ฮะ
ลุงปะ
ลุงประยวยครับผม
ปะยวย
เออ ลุงประยวยครับผม
รวย
น้องน้องลุงประยุทธ์
รวยรวยอะไร
<coughs> บ่ครับประยุทธ์ไม่เกี่ยวครับมีแต่ลุงประยวยอย่างเดียว
ปะยวย
อืมประยวย <coughs> กับพ่อใหญ่ปอบนะครับผมพ่อใหญ่ปอบออกออกด้วยนะครับพ่อใหญ่ปอบ
รวยประ ตุตุปอม
อืมพ่อใหญ่ปอบครับแล้วก็อ่า อ่าอะไรกินนารีเอ่อกินนารีครับผม
อีในล้างดาก
กินนารีที่ มักแจ้งนั่นแจ้งนี่ครับเออ ผมน่าจะโดนนะครับถ้าจะแจ้งแบบนี้เออ ก็มื้อนี้เราก็จะมาจบคลิปก่อนกันเพียงเท่านี้เลยนะครับเออ
บ๊ายบาย
เอออันนี้ก็เพิ่นอยากเว้าครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สู้ๆเด้อพี่น้องเอ้ย
เออเป็นหยัง
เหตุการณ์เหตุงานก็ดี
อืม
เมื่อยทนก็อดเอา
อืม มี
เพื่อเป้าหมายยังบ่ทันถึงขั้นที่ต้องการ
เป้าหมายหยังน้อของเจ้า
เป้าหมายหาเงินใช้นี่ละไปวันมื้อนี่ล่ะ
แม่นบ่เป้าหมาย อ่านะครับพ่อแม่พี่น้องอ่าสู่สู่ผู้สู่คนก็ อดเอาเนาะครับผมอดหาแรงสู้สู่มื้อสู่เว็นนะ คันว่าการเฮ็ดงานนี้ คันบ่เมื่อยก็ว่ามันบ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะ อ่าก็ต้องอดใจสู้เอานะครับผมมื้อนี้เราก็สิจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากติดตาม ก้องหล้าโปร
โปรดักชั่น
โปรดักชั่นนะครับผม
ก้องหล้าตาตวง
เออ ฝากด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ กดไลค์กด Subscribe เออก็ประมาณนี้นะครับผมเราก็บ่มีหยังหลาย พอเราเลิกงานใหม่ๆเราก็เมื่อยช่วงนี้อ่ะกลับกราบลาครับผม
เราก็งมงายกับมีประโยชน์